คือเราหนูมีกับข้าวกล่องแล้วไงของข้าวกล่องหนูตั้งสี่สิบห้าบาทหนู
แล้วตอนนั้นก็ไม่เอา
เออ เราจะไปโรงเรียนแล้วมาดูนี่ดูข้างหน้าเนี่ยมาบรรยายวิดีโอแล้ว
ไม่ดู
อ๋อ เราก็จะไปส่งระดากับโรบอทนะครับที่โรงเรียนอนุบาลเต่างอยนะครับ วันนี้ไก่ย่างวิเชียรเปิดนะครับ
ไม่มีอะไรจะไม่แหลก
วันนี้เราจะคงไปกินข้าวกับฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับ วันนี้เรากินข้าวกับ ฝ่ายวิชาการนะครับ
ป๊าป๊าโทรศัพท์ผมผมเอาไว้ในกระเป๋าคอมนะ
ครับแล้วเราเอากระเป๋าไว้ในกระเป๋าคอมยังครับ
ฮะกระเป๋า
ดาราไว้ยัง เอาไปไว้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็
ไม่เอาไว้หรอก
มีของขายเยอะเหมือนกันนะครับ ร้านผลไม้
โทรศัพท์ อย่ามาใส่
โทรศัพท์หนูละละนาให้พี่
อ่ะแบ่งกินก็แบ่ง
อ่าไม่ไม่ไปกินนะพี่นะ
โทรศัพท์มาก่อนเดี๋ยวไว้ให้
ข้าวกล่องแบ่งไอ้กินอยู่บ่
ต้องแบ่ง อ่ะเอาอีก มีพอแล้ว
สังคม สังคมในอำเภอเต่างอยครับเช้าตู่ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ยี่สิบแล้ว
กับอุณหภูมิสิบสี่องศานะครับข้างนอก แต่ในรถเรา โตโยต้า อีโก้ล็อกโก้นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ที่ยี่สิบหกองศาก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ ถ้าลงไปจากรถนี่ เจออุณหภูมิ สิบสี่องศาเลยนะครับ
สิบสี่องศาคือหนาวมากเลยนะครับ
ครับ
ถ้าหนึ่งองศานี่คือ หนาวแล้วแบบว่าหนึ่งองศา
หนาว นั้น
มาก
น้ำเป็นน้ำแข็งเลย
ถ้าศูนย์องศา
แต่ว่าขั้วโลกเหนือมันก็ต้องหนึ่งองศา
ติดลบโน่นลูก
ฮะ
ติดลบเลย
ติดลบเลยเหรอ
ครับ ติดลบมันยิ่งหนาว
ก็มีขั้วโลกเหนือ
ป้าอย่าลืมนะตอน
แล้วมันไม่มีอ่ะ
อะไรลูก
ตอนเย็นหนูจะเหลือเงิน
เราต้องแบ่งแบ่งเงินป้าป้าให้ยี่สิบบาทเราต้องกินที่โรงเรียนสิบบาทแล้วตอนเย็นก็ไปซื้อไส้กรอกที่โรงเรียนเต่างอยพัดอีกสิบบาท
ไว้ ซื้อไก่ได้ไหม
ก็แบ่งไว้ ให้มันเหลือจากโรงเรียนหนูด้วย
ทำไมของระดาหนูไม่แยกของ
มีตลาดพระด้วยครับตลาดพระก็ กำลังวางพระครับ
ป๊าตลอดมาตลาดนะมาวันพุธทุกวันใช่ไหม
ครับทุกวันพุธ
สไลเดอร์อะ
สไลเดอร์มาทุกวันอาทิตย์
วันอังคารน่ะเขาจะตลาดบ้านกกตูม ตลอดวันอังคารวันพุธ
อังคารเย็นมาแล้ว
ครับตอนเย็น จะมีเป็นสไลเดอร์ด้วย
เจ้าหน้าที่คอยโบกรถให้
ป๊าจำไม่ได้แล้วเหรอ ขนาดผมยังจำได้อยู่เลย
พระราชทานมาเมื่อไหร่นี่
ฮะ
สองพฤศจิกายน ต้องผิงไฟแล้วนับดังไฟผิงเลยครับ
วันนี้เขานั่งจุดไฟเพราะมันหนาว แต่ผมไม่ได้
ได้เงินไปยี่สิบบาททำไงนะแล้วนะ
อ่าสี่สี่
ซื้ออยู่นี่กี่บาท ซื้ออยู่นี่สิบบาทแล้วตอนเย็นก็ไปซื้ออีก สิบบาทนะครับ
เอาสี่
ไม่ได้หรือไม่ได้เอาเยอะไม่ได้นะ ยุบอยู่บ่ ยุบไปยุบไปไป ลองสิครับ เดี๋ยวเอาเงินอย่าให้มันหายได้ ขนมก็ได้นะซื้อให้แล้วในเซเว่นนะเทลงไป อ่าเอามาอย่างมันรักมาอย่างนี่โอ
ไม่รักมันอยู่ตรงนี้
้ เออ
ได้ด่าตังเหลือเมื่อวานนี้
ไม่ได้เหลือไป
ไม่เดินไปทางด้านหลัง